ตลกออนไลน์ บายตะ Kong Bong ตื้นครับ เมียโง่คัก สั่นแล้ว
อีหลอย
ครับพ่อใหญ่
อีหลอย
เอ้าคือสิเอิ้นดูแต่พ่อใหญ่เต่า ก็ฟังอยู่นี่ละเอาเว้ามา
อันเว้าพื้นความโง่นี่มันบ่มีผู้ใดลืมอีเฒ่าเมียกูเด้อหลอยเด้อ
คือว่าจังสันพ่อใหญ่เต่า
เอา กะอาทิตย์ก่อนนี่เมียกูนี่มันไปล่องแพ อยู่แถวเมืองกาญพูน มันผัดเอาจักรยานไปนำ มันสิไปขี่จักรยานเทิงแพบ่
โง่อีหลีเนาะเมียเจ้าพ่อใหญ่เต่า
นั่นแล้วโง่คักก็ยังว่า
เฮ้ยพ่อใหญ่แต่มันก็สู้อีเฒ่าเมียผมบ่ได้ดอก โง่กว่านั้นอีก
คือว่าจังซั่นยังสิมีผู้โง่กว่าเมียกูอยู่บ่ร้อยเว้าให้ฟังมากัน
เอากะเดือนก่อนนี่แม่ เมียผมนี่แล้ว มันไปสัมมนากับพนักงานของบริษัทแถวนครนายก
แล้วมันโง่จังได
เอาบ่โง่จังไดพ่อใหญ่เต่า มันไปสัมมนาแค่สามสี่มื้อแค่จังหวัดนครนายก นอกจากมันเอาเสื้อผ้าไปแล้วเนี่ย มันยังพกเอาถุงยางอนามัยไปสองสามกล่องมันยังพกเอาถุงยางอนามัยไปสองสามกล่อง ทั้งทั้งที่มันก็หู้อยู่กับใจว่าผมบ่ได้ไปสัมมนาน้ำมันผมบ่ได้ไปสัมมนาน้ำมันพ่อใหญ่เต่ามันโง่บ่เจ้าวาน
ตลกออนไลน์บายตะ Kong Bong ตื้นครับ